ประวัติผู้รับการประเมิน นายทำนุ อเวกจิ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง ประกอบไปด้วย นายทำนุ อเวกจิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง นายนิพันธ์ยอดดีรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง และหัวหน้าฝ่ายงานรวมทั้งสิ้น ห้า ฝ่ายงาน ประกอบไปด้วยหัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล หัวหน้าฝ่ายวิชาการ หัวหน้าฝ่ายอิสลามศึกษา และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการทำงานตามมาตรฐานตำแหน่ง นายทำนุ อเวกจิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผนพัฒนาและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายทำนุ อเวกจิ ได้มีการดำเนินงานโดยได้มีส่วนร่วมพัฒนากับผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน รวมทั้งหัวหน้าฝ่ายทั้งห้าฝ่าย สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดพัฒนาระบบการประกันคุณภาพอย่างเป็นระบบ โดยใช้ระบบคุณภาพวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการดำเนินงานตามแผน วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้มีการพัฒนาและใช้เครื่องมือในการบริหารการดำเนินงาน โดยใช้ Smile by สาม เอ็ม ห้า จี Model สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ริเริ่มพัฒนาบริหารงานชุมชนและเครือข่ายโดยการสร้างและพัฒนาความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การเข้ารับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ศึกษาความรู้พัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำมาปรับใช้ในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ได้มีนโยบายแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ซึ่งนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชน ไปสู่ความเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ สามารถดำรงตนในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมการอ่าน การเขียน ให้บังเกิดผลสำเร็จและยั่งยืน อีกทั้งเป็นการตอบสนองจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง จึงได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียนระดับโรงเรียน และเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา และพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยได้รับความร่วมมือจากครูผู้สอน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการดำเนินงานสู่การพัฒนาการอ่าน การเขียน อย่างยั่งยืน และเกิดคุณภาพเชิงประจักษ์ต่อไป กิจกรรมการดำเนินงานแก้ปัญหาและพัฒนาการอ่านการเขียนได้ของนักเรียน ขั้นวางแผน ได้สร้างความตระหนักและให้ความรู้ แจ้งแนวปฏิบัติและจัดประชุมชี้แจงแก่ครู คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ขั้นดำเนินงาน ดำเนินการพัฒนาการอ่าน การเขียน ตามกิจกรรมตามที่กำหนดตลอดปีการศึกษานำสู่การปฏิบัติ อันได้แก่ ประชุมวางแผนบริหารจัดการ การจัดทำแนวปฏิบัติในการพัฒนาภาษาไทยที่หลากหลายรูปแบบ โรงเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียนโดยใช้เครื่องมือภาษาไทย ในโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิงเพื่อจัดกลุ่มนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โรงเรียนวิเคราะห์หาสาเหตุและระดับของปัญหา พร้อมจัดกลุ่มนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตามระดับของปัญหา โรงเรียนกำหนดมอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหา ตามอาการหรือสาเหตุที่พบ เพื่อวางแผนกำหนดปฏิทินกิจกรรม รวมทั้งจัดทำจัดหาสื่อนวัตกรรม เทคนิควิธีการที่เหมาะสม โรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียน จัดแยกกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านการเขียน ขั้นนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล ประเมินผลการอ่านการเขียนของนักเรียน เพื่อดูพัฒนาการการอ่านและการเขียนของนักเรียน มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียน นิเทศและติดตามผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง พร้อมยกย่องชมเชย เสริมแรงให้กำลังใจ เผยแพร่ผลงานและความดีของครูผู้สอนที่สามารถแก้ไขปัญหาของนักเรียนจนเกิดคุณภาพเชิงประจักษ์ ขั้นพัฒนาแก้ไขปรับปรุง รายงานความก้าวหน้าต่อคณะครู ผู้ปกครองและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ตามระยะเวลาที่กำหนด และนำผลการแก้ไขปัญหานักเรียนที่เหลือดำเนินการพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย มีความพร้อมในด้านทักษะภาษาไทย สอง ร้อยละ แปดสิบ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีทักษะการอ่านออกเขียนได้ สาม ผลการสอบประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้น เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น กิจกรรมและกระบวนการดำเนินงาน การดำเนินงานพัฒนานักเรียนด้านการอ่าน การเขียนของโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง มีขั้นตอนการจัดทำแผนพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านการเขียนตามลำดับขั้นตอนดังนี้ การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม โรงเรียนประกาศนโยบาย วาระสำคัญให้เป็นปีปลอดนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก่คณะครู กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครอง ตลอดทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน แจ้งแนวปฏิบัติให้ครูทุกคนรับทราบ จัดประชุมชี้แจงแก่ครู คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง นำสู่การปฏิบัติ ประชุมวางแผนบริหารจัดการ จัดทำแนวปฏิบัติในการพัฒนาภาษาไทยที่หลากหลายรูปแบบ โรงเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียน โดยใช้เครื่องมือจากคณะครูภาษาไทย โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง โรงเรียนวิเคราะห์หาสาเหตุและระดับของปัญหา พร้อมจัดกลุ่มนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ตามระดับของปัญหา โรงเรียนกำหนด มอบหมายให้มีครูผู้รับผิดชอบนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหา ตามอาการหรือสาเหตุที่พบ เพื่อวางแผนกำหนดปฏิทินกิจกรรม รวมทั้งจัดทำ จัดหาสื่อ นวัตกรรม เทคนิคที่เหมาะสม โรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียน จัดแยกกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านการเขียน ดำเนินการแก้ปัญหานักเรียน โดยใช้นวัตกรรมของเขตพื้นที่ แก้ปัญหาในคาบแนะแนว และคาบซ่อมเสริม
การตรวจสอบ
นิเทศติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นิเทศและติดตามผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง พร้อมยกย่องชมเชย เสริมแรงให้กำลังใจ เผยแพร่ผลงานและความดีของครูผู้สอน ที่สามารถแก้ไขปัญหาของนักเรียนจนเกิดคุณภาพเชิงประจักษ์การรายงานความก้าวหน้าต่อคณะครูผู้ปกครองทุกเดือน
ขั้นการปรับปรุง ประชุมวิชาการ
รายงานความก้าวหน้าต่อผู้ปกครองและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง